คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออก ลงพื้นที่ณเกาะสีชัง อำเภอเกาะสีชัง จังหวัดชลบุรี ในวันอังคารที่ 22 มีนาคม 2565 เวลา 10 นาฬิกา พบปะและแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกับนายอำเภอเกาะสีชัง และหัวหน้าส่วนราชการ นายกเทศมนตรีตำบลเกาะสีชัง และผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อหารือความต้องการในการจัดทำแผนพัฒนาเกาะสีชัง ห้วงปี พ.ศ. 2566 ถึง 2570 เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาต่างๆของเกาะสีชัง เวลา 14 นาฬิกา พบปะและแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกับนายอำเภอเกาะสีชัง ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ ผู้นำชุมชน ปราชญ์ชาวบ้าน ตัวแทนพี่น้องประชาชนตำบลเกาะสีชัง เพื่อสรุปปัญหาที่ต้องการจะแก้ไข และประเด็นที่ต้องการจะพัฒนาในห้วงปี พ.ศ. 2566 ถึง 2570 และวางแผนในการดำเนินการต่อไป โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ไปด้วยมิตรไมตรี ปฏิบัติต่อทุกคนในพื้นที่อย่างเป็นกัลยาณมิตร